เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดอันดับที่หนึ่งเหรียญหายาก มีราคาเกินหน้าเหรียญเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม วันนี้พี่จอยก็มาอีกเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสองบาทที่หายากมากๆเลย เป็นเหรียญสองบาทสีทองที่ติดอันดับที่หนึ่ง เหรียญหายากมีราคาเกินหน้าเหรียญนะคะเหรียญสองบาทสีทองด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา พระองค์ท่านทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยแบบนี้มีความสวยงามแล้วก็เขาก็จัดอันดับมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยทีเดียวสำหรับ เหรียญสีทองหมุนเวียนณปัจจุบันหายากมากๆเลยนะคะ วงขอบเหรียญก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น พระอุโบสถวัด ภูเขาทองนะคะ หรือว่าวัด ศรีสะเกษนั่นเองนะคะ วัดศรีสะเกษที่เราคุ้นๆกันก็คือวัด ภูเขาทองนะคะ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ สวยงามมากแล้วก็เขาจัดอันดับมาเลยนะคะจำนวนการผลิตของเหรียญสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวนการผลิตอยู่ที่ สามล้านสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เหรียญนะคะ ถือว่าน้อยมากๆถ้าเทียบกับประชากรไทยของเรานะคะ เขาเลยจัดมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ หายากมาก ถ้าเพื่อนๆไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดพบเจอเหรียญสองบาทสีทองแบบนี้ ลองพลิกดูด้านหลังนะคะ อาจจะพบเจอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าติดอันดับที่หนึ่งสำหรับเหรียญนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญถ้าหากเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านการใช้งานก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างที่บอกนะคะ อยู่ที่คนสองคนตกลงกัน มีราคาหรือไม่มีราคาอยู่ที่พูดคุยกันนะคะ น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ บาทถึง แปดสิบ บาทนะคะ สำหรับที่เหรียญผ่านการใช้งานนะคะ เขาก็จะมีความสวยงามมากๆเลยสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญแบบสีทองชนิดราคาสองบาทแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ พบเจอเก็บได้เก็บเลย การเก็บคือการออมนะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่าคลิป อ่าช่องพี่จอยไม่ได้รับฟรีนะคะ หลายคนถามมานะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ สวัสดีค่ะ อ้อ บอกก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า การสะสมคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ออมวันนี้เพื่อเราจะเอาไปต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็อาจจะเป็นได้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า